หลังจากที่ปิดโครงการรถยนต์คันแรกไปตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วนะฮะบางส่วนก็ได้รถไปแล้ว
ค่ะ
แต่บางส่วนก็บอกว่ายังไม่ได้รถเลย คนที่ได้รถไปแล้วเนี่ย <laughs> บางคนเริ่มจะมีเสียงบ่นแล้วนะว่า ผ่อนไม่ไหวบ้างละนะฮะจะทำยังไงดีนะครับเพราะว่าตอนซื้อเนี่ยก็อยากได้แต่ไม่ได้ดูว่าค่าใช้จ่ายที่ตามมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างไง
เออ ค่ะ อยากได้ ค่ะ ก็ไม่ไหวใช่ไหมพอซื้อจริงๆถึงได้รู้ว่าโอ้โหชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วนะคะก็เลยอาจจะมีหลายคนนะคะที่ก่อนหน้านี้มีการนำเสนอข่าวไปว่าบางคนเนี่ยถึงขั้นที่โดนยึดแล้วนะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าคุณมนายเย็นบุตรเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะใครที่มีรถยนต์คันแรกอยู่ทำยังไงให้รถไม่โดนยึดนะ
โอ้ได้ด้วยเหรอ
ได้ด้วยได้ด้วย
คือซื้อมาแล้วสมมติซื้อมาแล้วผ่อนต่อไม่ไหวจะเบี้ยวเขาเหรอ
ค่ะ ก็ต้องไม่ใช่ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวก็มีการวางแผนอย่างดีเลยนะคะติดตามได้ในช่วงหาได้ใช้เป็นกับคุณวรรณเย็นบุตรค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะ อ๋อ เชิญครับ
เจิมมาแล้ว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  เป็นไงมั่งเชิมรถคันแรกของเรา
อืม แอร์ก็เย็นห้องโดยสารก็กว้างกว้างมีวิทยุด้วย เฉิมชอบชอบ
เชิมชอบพี่ก็ชื่นชมฉ่ำใจ
แหมพูดผิดพูดถูกตลอดเลยนะ
ดูจะไปไหนดูโอ้ดูดี
จะไปไหนก็ไปเหอะรอนานละ
เอางั้นตังมาเติมน้ำมันด้วย
หืมอย่างเงี้ยทั้งปี
ไปกันเลย
ค่ะพี่
ขอบคุณจ้า มันมีรถแล้วมันดีอย่างเงี้ย มีแฟนป้อน
เฮ้ยพี่ใบอะไรอะ
ฮะ ไปหยิบมาดูหน่อยสิ
ยึดรถ
ฮะหยุดเดินเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่มีรถคันแรกก็ต้องโดนยึดครั้งแรกด้วยเหมือนกัน
ไม่ได้นะครับแอด สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงหาได้ใช้เป็นกับผมโมนายเย็นบุตร คุณผู้ชมท่านไหนที่ซื้อรถยนต์คันแรก และใช้สิทธิ์ในการขอคืนภาษีไป จากนั้นท่านผ่อนชำระไม่ไหว แล้วคิดว่าการโดนยึดรถจะทำให้ปัญหาทุกอย่างจบลง ห้ามทำเด็ดขาดนะครับ นั่นเป็นการกระทำที่ผิดครับ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือพยายามผ่อนค่างวดต่อไปจนกว่าจะหมด แล้วเราจะทำได้อย่างไร ก็ด้วยหัวใจหลัก 2 อย่างของการวางแผนด้านการเงินครับ 1 ก็คือต้องพยายามลดรายจ่าย 2 คือต้องพยายามหารายได้เพิ่มเติม ซึ่งวันนี้ผมมีวิธีดีๆนำมาฝากมากมายเลยครับ อย่าเพิ่งท้อถอยนะครับคุณสะอาดทุกปัญหามีทางออกเสมอ ตามผมมาเลยครับ
เคลียร์ตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่มา
ลำลากันนานจริง เวลาไม่คอยท่าไฟแนนซ์ไม่คอยใครไปเร็ว เหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้เข้าโครงการขอคืนภาษีรถยนต์คันแรก ไม่ควรปล่อยให้รถของตัวเองโดนยึด เป็นเพราะว่าการโดนยึดรถจะเท่ากับท่านทำผิดสัญญาการเข้าร่วมโครงการนี้ครับ เสมือนมีการเปลี่ยนมือเจ้าของก่อนกำหนดเวลา 5 ปี ดังนั้นท่านต้องคืนภาษีที่ได้รับมาให้กับกรมสรรพสามิตด้วย ซึ่งสูงสุดถึง 100,000 บาท และหลายคนอาจใช้เงินก้อนนั้นหมดไปแล้ว นอกจากนี้หากบริษัทลีสซิ่งเอารถไปขายทอดตลาด แล้วได้เงินกลับมาน้อยกว่ามูลหนี้ที่มี ท่านก็ยังต้องจ่ายส่วนต่างนั้นอีกครับ และสาเหตุที่อาจทำให้ท่านผ่อนรถคันแรกไม่ไหว ก็เพราะค่าใช้จ่ายที่ตามมามากมายจากการมีรถ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน ค่าต่อทะเบียน ค่าประกัน ค่าที่จอดรถ ค่าซ่อมแซม ซึ่งบางทีเราไม่ได้คาดคิดมาก่อนตอนที่ซื้อรถ โดยมองเพียงแค่ค่างวดที่ต้องผ่อนชำระในแต่ละเดือนเท่านั้น แล้วคิดเข้าข้างตัวเองว่าน่าจะผ่อนไหว
ปัญหาที่ตามมาค่ะก็คือว่านอกจากจะเป็นค่าผ่อนซึ่งบางคนบอกว่าตอนดูเนี่ยดูแล้วพอนะคะว่าผ่อนไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าเป็นรถคันเล็กเป็นรถอีโคคาร์นะคะแต่กลายเป็นว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่ตามมาเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะเราก็ต้องมาดูบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ทำยังไงดีนะคะเพราะต้องบอกค่ะว่าในบางครั้งบางคนบอกว่าปล่อยไปเลยดีไหมนะคะผิดหนี้ก็ผิดหนี้ไปละกันนะคะให้โดนยึดแต่ต้องบอกว่าในเวลาเราที่เกิดปัญหาหนี้นะคะแล้วโดนยึดไปเนี่ยบางทีถ้าเขาขายทอดตลาดไปแล้วแล้วปรากฏว่ามันไม่คุ้มมูลหนี้นะคะอันนี้เรายังคงเป็นหนี้ต่อ
เราต้องเอาเงินไปจ่ายเพิ่มอีกแล้ว
ใช่ค่ะไม่ได้หมายถึงว่าปล่อยให้โดนยึดไปแล้วหมายถึงว่าหนี้จะหมดลงนะคะสมมติว่าราคาหนี้ยังเป็นอยู่เท่านี้นี้ขายไปไม่พอเนี่ยก็ยังต้องไปจ่ายหนี้ต่อนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเอ๊ะถ้าสะดุดอย่างนั้นจริงๆนะคะต้องมาดูค่ะว่าบางทีไปขายเองได้ราคาให้มันคุ้มนะคะมูลหนี้แล้วมาจ่ายน่าจะดีกว่าปล่อยให้โดนยึด
หากคุณผู้ชมเริ่มกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่รู้จะทำอย่างไรกับค่างวดรถที่ตามมาหลอกมาหลอนทุกเดือนดี และมีแนวโน้มจะจ่ายไม่ไหว ทางผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนการเงินจาก K-Expert ก็มีคำแนะนำดีๆมาฝากครับ ด้วยหลักการที่จำง่ายๆก็คือ 2 ลดกับ 4 เพิ่ม
แต่ว่า2ลดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเพิ่มรถนะคะ <laughs> ลดในที่นี้
ไม่เอารถ2คันนะ
ลอลิงค่ะนะคะว่าลดอะไรได้บ้างอันที่หนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะว่าแนะนำค่ะว่าตั้งสตินิดนึงนะคะมาลองทำค่ะว่าเรามีรายจ่ายต่อเดือนยังไงนะคะมีตรงไหนที่ประหยัดได้นะคะหรือว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายรถยนต์ในบางครั้งเนี่ยอย่าไปเพิ่งรีบร้อนว่าโอ้โหฉันจะแต่งติดสปอยเลอร์ฉันจะต้องมีขอบหน้าขอบหลังฉันต้องมีนู่นมีนี่นะคะก็ไว้ก่อนบางคนไปเห็นบอกว่าโหเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันนะคะ
ครับ
wrap ทั้งคันนะคะด้วยสีด้านนะคะโอ้อยาก
อ๋อสีดำด้านสวยมาก
สวยสวยมากใช่ไหม wrap หรือเปล่า นะคะก็ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งพยายามลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงค่ะนะคะลดอันที่2นะคะก็ต้องบอกว่าถ้ามันภาระเยอะมากนักเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าคุณทำงานใจกลางเมืองบางทีที่จอดของที่ทำงานไม่พอต้องไปเช่าเพิ่มเดือนหนึ่งต้องหลายพันบางทีอาจจะต้องดูบางทีเขาคิดเป็นรายวันรายเดือนนะคะอาจจะต้องประหยัดค่ะนะคะว่าไม่ได้ใช้รถตลอดนะคะเพราะว่าค่าน้ำมันค่าที่จอดค่อนข้างแพงอันนี้ก็อาจจะขัดใจนิดนึงอุตส่าห์ได้รถใหม่มาแล้วแต่ถ้าเกิดว่าค่าทางด่วนอีกเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างแพงบางคนบ้านไกลค่าทางด่วนบางทีต่อวันนะคะต่อโทเวต่อนู่นต่อนี่วันละ200นี่ก็โหเยอะทีเดียวนะคะก็อาจจะต้องลดค่ะว่าลดปริมาณการใช้ลง นะคะอันนี้ก็จะเป็น2ลดว่าลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะลดปริมาณการใช้
ส่วนการเพิ่มรายได้ 4 วิธี เริ่มต้นจากวิธีแรกก่อน ด้วยการหารายได้เสริม เช่น การทำงานล่วงเวลาเพื่อจะได้เงิน OT หรือการทำอาชีพเสริมพิเศษอื่นๆ จากความถนัดของตัวเอง อย่างการทำอาหารหรือการเล่นดนตรี วิธีที่ 2 คือการปล่อยรถคันแรกให้คนอื่นเช่าทำให้มีรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง แต่ก็มีข้อเสียนะครับ ตรงทำให้รถทรุดโทรมอย่างรวดเร็วและไม่สวย เพราะคนที่ใช้ของของคนอื่นจะไม่ระมัดระวังในการใช้งาน อีกทั้งท่านจะเสียโอกาสในการใช้รถของตัวเองด้วย ดังนั้นค่าเช่าที่ได้อย่างน้อยก็ควรจะคุ้มค่าเพียงพอกับค่างวดรถในแต่ละเดือน
แบบที่3ค่ะเขาบอกว่าจากตัวรถยนต์เนี่ยถ้าจะเพิ่มยังไงนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องที่บอกว่าเพิ่มในเรื่องของ wrap เหมือนกันแต่ผลนี้คือ wrap สติกเกอร์โฆษณานะคะนี่ก็เป็นรายได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าต้องดูเพราะเขาจะบอกว่าในเดือนหนึ่งต้องวิ่งได้ประมาณสัก600กิโลเมตรนะคะต้องจอดในที่ที่พลุกพล่านนะคะแล้วผู้ขับขี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าขับขี่เป็นตามวินัยของกฎจราจรขับขี่ดีเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยแปะชื่อสินค้าเขานะคะแต่กลายเป็นว่าไปขับโฉบเฉี่ยวไปปาดคนอื่นเนี่ยแทนที่คนจะชื่นชมสินค้านะคะอาจจะด่าได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นแหล่งหารายได้ด้วยเช่นกัน
ดูรายได้น่าจะดีนะฮะ
น่าจะนะคะ
ต้องลงทุนอะไรมากด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่าใช่ค่ะแต่อาจจะต้องแปะสติกเกอร์ทั้งคัน
สำหรับวิธีสุดท้ายคือการเปิดท้ายขายของตามตลาดนัด โดยเอาของที่ไม่ค่อยได้ใช้มาขายก็จะหารายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งครับ
นั่นไงล็อกซ้ายมือของเรา
โอ้ล็อกนี้ใช่ไหม ไปลุย รถก็สวย รถก็ใหม่จะโดนยึดเสีย เอาเลขเข้ามานะครับ ตอนนี้เราจะขายในราคา 250 นะครับ 250
พี่เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนนะ
โอเคครับ เดี๋ยวพี่ขายเอง อันนี้ 250 ครับ ยังมีอีกนะครับ อันนี้ต่อมาอันนี้ 200 200ถ้วนนะครับ สวยนะครับ เลขเข้ามาเลยครับ เลขเข้ามา เรามีเสื้อผ้าดีๆสวยๆนะครับ มีผ้าพันคอก็ดีนะครับ อันนี้สวยมาครับ
มีอะไรขายบ้างคะพี่
นะครับ แล้วมีสร้อยก็มีนะครับสร้อยก็สวยนะครับ
จับดูสิว่าดีหรือเปล่า
อันนี้ก็ดีนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็ดีนะครับคุณ
แท้เหรอ
ของแท้นะครับ มาจากอเมริกานึกไม่ออก
อเมริกาใต้
ใช่ใช่
แหมแล้วของไม่แค่นี้เหรอคะน้อยจัง
อ๋อ ข้างในก็มีอีกนะกระเป๋าใบใหญ่เยอะครับของในรถเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
ครับ นี่เลยนะครับ นี่
ใบใหญ่มากเลย
โอเคครับ นี่ใบใหญ่นะครับ ในราคาไม่แพงครับ
โหใบใหญ่จังกี่บาทคะเนี่ย
1,000ครับ ในราคา1,000มันเลย นี่1,000เลยครับ
โอ้1,000เหรอ
ไม่ลดอีกเหรอคะ
ครับ ไม่ลดครับในราคาก็นี่ก็ถูกแล้วนะครับกระเป๋าใบนี้
แหม
ใบใหญ่นะครับ ใส่ของได้เยอะ
หาเงินเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไรคะเนี่ย
อ๋ออันนี้จะไปจ่ายค่างวดรถครับ
อ๋อไปจ่ายค่างวดรถเหรอเนี่ยนี่รถจะโดนยึดเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตายแล้วน่าสงสารเขานะเนี่ย
เอาไหมล่ะเธอ
โอ้ยเธอ
อ่ะป้าให้เขาไปละกัน
ถ้าอย่างนั้นฉันซื้อ10,000เลยละกันเนี่ยเหมาหมดนี่เลย
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมห่อให้เสร็จเลยครับ
10,000แค่
เชิญเรารอดแล้ว เรามีเงินจ่ายค่ารถแล้ว ตรงไหนครับ รถอยู่ไหนครับ
สำหรับวิธีการผ่อนรถทางที่ดีหากท่านไม่มีเงินก้อนใหญ่พอที่จะปิดค่างวดทั้งหมดที่เหลืออยู่ก็ยังไม่ควรเอาเงินไปโปะทีละเล็กทีละน้อยนะครับเพราะการจ่ายค่างวดรถไม่เหมือนกับการจ่ายค่าบ้าน
แต่รถยนต์เนี่ยบางคนเข้าใจค่ะบอกว่าเอ๊ะดูแล้วเปรียบเทียบกับสินเชื่อบ้านน่าจะถูกนะคะแต่ต้องบอกว่าต่างกันเพราะว่าสินเชื่อบ้านเนี่ยเป็นแบบลดต้นลดดอกนะคะ
ครับ
เมื่อไหร่ที่เรามีเงินนะคะแล้วเราไปโปะบ้านนะคะนั่นหมายถึงว่าหนี้เงินต้นของเราลดลงแปลว่าดอกเบี้ยลดไปด้วยนะคะในขณะที่สินเชื่อรถยนต์ค่ะต้องบอกว่าไม่ใช่แบบลดต้นลดดอกเป็นแบบคงที่นะคะเขาคิดฟิกมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยแพงกว่าที่เราเห็นนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดคุณโมไปกู้รถยนต์สมมุตินะคะสมมติเป็นเลขกลมๆบอกว่าเอ๊ะดอกเบี้ย
ครับ
3% นะคะกลายเป็นว่าจ่ายหนี้ไปเรื่อยๆแล้ว2ปีแล้วมันก็ยังเป็นหนี้ดอกเบี้ยเท่าเดิมที่ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่แท้จริงค่ะเทคนิคเขาบอกว่าให้คูณด้วย 1.8 นะคะฉะนั้นดอกเบี้ยที่แท้จริงก็ประมาณนะคะสูงถึงประมาณ
ครับ
5% กว่าเลยทีเดียวนะคะทีนี้บางคนก็มีคำถามค่ะบอกว่าถ้ามีเงินสมควรที่จะเอามาโปะในส่วนของรถยนต์ไหมนะคะก็ต้องบอกว่าไปโปะรถยนต์เนี่ยไม่ได้ลดต้นลดดอกนะคะเพราะฉะนั้นถามบอกว่าถ้ามีตังอยู่นะคะแล้วมีหนี้อื่นดอกสูงนะคะไปโปะนั้นก่อนดีกว่านะคะรถยนต์เนี่ยที่ส่วนที่จะได้ลดนะคะในกรณีก็คือต้องปิดหนี้ทั้งหมดนะคะอย่างเช่นคุณโมบอกว่าหูได้โบนัสมาก้อนนี้นะคะได้โบนัสมาเยอะมากเอาไปปิดเลยค่ะนะคะปิดทั้งหมดนะคะถึงจะได้ลดแล้วก็ส่วนที่ลดนี่คือลดในส่วนของดอกเบี้ยนะคะคือว่าดอกเบี้ยคงเหลือเท่าไหร่เนี่ยเขาลดให้
อ้าว ครับ
10%
ดังนั้นด้วย 6 วิธีที่ช่วยท่านลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ รวมถึงการรู้จักจ่ายค่างวดให้ถูกต้อง จะช่วยท่านสามารถผ่อนชำระค่างวดรถคันแรกได้ตลอดรอดฝั่ง และสุดท้าย ความฝันที่จะได้เป็นเจ้าของรถสักคันอย่างถาวร ก็จะไม่ใช่เรื่องที่เกินความเป็นจริงอีกต่อไป
เราเป็นไทยแล้ว เราส่งหมดรถหมดแล้ว โอ้ยเจ็บ เดี๋ยวไปบอกชมดีกว่า
พี่เป็นอะไรหรือเปล่า พี่ใจเย็นไว้นะพี่ พี่ไหวไหมเนี่ยพี่ โถพี่ผมจะมาบอกพี่อยู่ว่าพี่ผ่อนค่างวดรถครบหมดแล้วรถคันนี้เป็นของพี่ได้สมบูรณ์แล้วนะพี่ผมดีใจด้วยนะพี่
ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย
พี่ยังไม่ได้ฝันไปแต่เลือดนี่ของจริงเลยพี่ใจเย็นนะพี่คุณผู้ชมครับการผ่อนรถคันแรกนอกจากต้องผ่อนให้ไหวแล้วคุณต้องรู้จักขับรถให้เป็นด้วยและที่สำคัญต้องรักษาวินัยการจราจรนะครับจะมาวิ่งตัดหน้ารถแบบนี้ไม่ได้ผมอยู่ไม่ได้แล้วครับต้องพาคุณสะอาดไปหาหมอก่อนโอ้ไม่ไหวแล้วพี่ใจเย็นลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้พี่ใจเย็นนะพี่อีกนิดเดียวโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆพี่นิดเดียวป้าโอ้ยโอ้ย